จากเรื่องราวประเด็นร้อนเราไปต่อเรื่องราวของการขยายประเด็นทีนี้ครับ การขยายประเด็นในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวที่ผมเคยโพสต์ขึ้นไปนะครับและก็มีภาพคลิปวิดีโอด้วยการที่ไทยเราไปจับมือกับทางด้านกัมพูชาครับ เข้าไปทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์อยู่ที่กัมพูชานะครับปรากฏว่าคลิปวิดีโอดังกล่าวนี้ได้รับความนิยมจาก Facebook ของผมมากครับมีคนแชร์ต่อและก็กดถูกใจอย่างมากมายครับ แต่ว่าขณะเดียวกันผมเองก็ไม่กล้าที่จะเปิดคลิปดังกล่าวเพราะเกรงว่าจะไปเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ของ ทางด้านของกัมพูชาเขานะครับแต่ว่าอยากจะขอนำเสนอบรรยากาศนะครับของการรายงานครับข่าวนี้ครับ ที่เข้าไปทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับนะฮะ โดยจากทางด้านไทยรัฐนะครับได้มีการรายงานอย่างนี้บอกว่าต้องสอบสวนแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชาลวงคนไทย55 คนบังคับทำงานจริงหรือไม่ครับโดยทางด้านทีมงานของไทยรัฐนะครับได้มีการรายงานเรื่องนี้ครับแม้เสียดายที่ผมเห็นไม่ได้สามารถโชว์ภาพการเข้าไปชาร์จนะในบ้านพักของคนไทยนะฮะอยู่ที่กัมพูชาว่าทหาร เจ้าที่ของเขมรนี่ครับกัมพูชานี้เข้าไปชาร์จโอ้โหเหมือนกับฉากในหนังฮอลลีวูดเลยครับ ทีมงานไทยรัฐบอกว่าจากความเครียดความกลัวกลายเป็นเรื่องความสนุกสนานไปแล้วสำหรับบางคนที่เผชิญหน้ากับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่โทรเข้ามาหลอกลวงคนไทยด้วยมุกเดิมพัสดุผิดกฎหมายตกค้างบัญชีธนาคารถูกอ้างว่าเป็นบัญชีผิดกฎหมายยังไม่นับรวม SMS หลอกลวงต่างๆอย่างเช่นชวนเล่นการพนันครับ ถ้าเผื่อใครที่ติดตามข่าวสารเกี่ยวแก๊งคอลเซ็นเตอร์จะทราบว่าเมื่อเร็วๆนี้ครับได้มีการบุกทลาย รังแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ประเทศกัมพูชาครับและก็ได้มีการช่วยเหลือคนไทยราวๆ 48 รายที่อ้างว่าถูกหลอกมาทำงานจากการเปิดเผยของพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสรองผบ.ตร.นะครับในฐานะเป็นผู้อำนวยการศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางด้านเทคโนโลยีสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือที่เขาเรียกว่าผอ. PCT ครับ ว่าได้มีการประสานไปยังเจ้าหน้าที่ของกัมพูชาได้นำกำลังเข้าไปตรวจค้นอาคารไชน่าทาวน์ 20 กว่าหลังตั้งอยู่ใจกลางเมือง พระสีหนุพบเหยื่อทั้ง 32 คนถูกควบคุมตัวครับอยู่ที่ชั้น 1 อาคารหลังที่ 15 เป็นอาคารสูง 7 ชั้นนอกจากนี้ยังพบเหยื่ออีกหลายคนอยู่ในอาคารใกล้เคียงกันรวมแล้วทั้งสิ้น 48 คนครับจึงได้นำตัวเหยื่อทั้งหมดไปยังสถานทูตไทยในกรุงพนมเปญเพื่อดำเนินการขอส่งกลับประเทศไทยซึ่งขั้นตอนนี้จะใช้เวลาประมาณ 2-3 สัปดาห์เนื่องจากว่าต้องทำเรื่องไปยังกระทรวงมหาดไทยของประเทศกัมพูชานะครับ แล้วก็จากการพูดคุยหนึ่งในคนไทยที่ทำงานให้แก่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็อ้างว่าถูกหลอกให้มาทำงานทีแรกบอกว่าจะให้เข้าประเทศอย่างถูกต้องตามกฎหมายแต่เมื่อถึงเวลามารับก็ยึดโทรศัพท์แล้วก็พาเดินทางเข้าช่องทางธรรมชาติแล้วก็เมื่อไปถึงก็ถูกบังคับให้ทำงานโดยบอสครับเป็นคนจีนครับมีล่ามเป็นคนไทยสั่งให้ทำงานเป็นแอดมินคุยกับลูกค้าที่สนใจซื้อสินค้าคล้ายๆกับว่ามีสคริปต์ให้คุยและก็ตอบกับลูกค้าเชิญชวนให้ลูกค้าสมัคร user และก็เติมเงินเข้ามาและก็ให้สั่งซื้อสินค้า จากนั้นก็ส่งเจ้าที่ต่อให้กับพนักงานอีกกลุ่มหนึ่งโดยพวกตนไม่ทราบว่าเขาดำเนินการต่ออย่างไรนะครับ หนึ่งในคนไทยที่ได้รับการช่วยเหลือยังบอกอีกว่าเมื่อรู้ว่าทำงานไม่ตรงปกนะครับ ให้เงินเดือนแค่300 US ดอลลาร์ก็ประมาณ 10,000 บาทนะครับจึงขอกลับเมืองไทยแต่กลายเป็นว่าต้องเสียเงินค่าเสียหาย 6,000 ดอลลาร์หรือประมาณ 200,000 มิฉะนั้นจะถูกขายต่อในราคา 2,000 ถึง 3,000 ดอลลาร์ถ้าไม่เต็มใจก็จะถูกให้อดอาหารถูกช็อตไฟฟ้าข่มขู่ว่าหากหนีจะเอาปืนยิงให้ตายครับด้วยเหตุนี้นะครับจึงพยายามโพสต์ข้อความช่วยเหลือทุกช่องทางนะครับ นี่คือคำบอกเล่าของคนไทยที่ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับหลอกลวงไปทำงานอยู่ที่กัมพูชาครับซึ่งที่ผ่านมาสถานเอกอัครราชทูตของไทยณกรุงพนมเปญนะครับก็เคยมีการแจ้งเตือนแบบดังๆว่าการทำงานในกัมพูชาอย่างผิดกฎหมาย ไม่รู้ใช่ว่าไม่ผิดหากเข้าเมืองและก็ทำงานผิดกฎหมายจะไม่ได้รับการคุ้มครองครับและก็อาจจะถูกขายต่อโดยไม่สามารถฟ้องร้องอะไรได้มิหนำซ้ำอาจจะถูกดำเนินคดีและขึ้นบัญชีดำครับ คำถามต่อมาของคดีนี้เชื่อว่าหลายๆคนก็อยากรู้ว่ากลุ่มคนไทยที่ทางราชการเข้าไปช่วยเหลือกลับมานั้นครับถูกหลอกจริงๆหรือไม่กลับมาแล้วจะเป็นอย่างไรต่อและจะมีการตรวจสอบเรื่องนี้อย่างไรครับทางด้านทีมข่าวเฉพาะกิจของไทยรัฐจึงได้มีการต่อสายพูดคุยกับพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์ซึ่งก็ให้ความกระจ่างในเรื่องนี้ครับนะฮะ บอกว่าขั้นตอนต่อไปในการช่วยเหลือคนไทยในกัมพูชาพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์อธิบายว่าตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนเอกสารขออยู่ในดำเนินการขั้นตอนเอกสารขอให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยของกัมพูชาทำเรื่องผลักดันกลุ่มคนไทยเหล่านี้กลับประเทศไทยซึ่งเดิมตามข่าวนะครับจากการร้องขอความช่วยเหลือของคุณแจมก็คือคุณทัปนีเอียดศรีชัยได้ประสานให้มาช่วย 32 คนแต่เมื่อไปประสานกับตำรวจไปเจอคนไทยในแหล่งไชน่าทาวน์ 48 คนแต่ล่าสุดเราพบว่ามีคนร้องเรียนให้สถานทูตเข้าไปช่วยอีก 7 คนรวมแล้วกลายเป็น 55 คนโดยจะมีการส่งกลับภายในเวลา 2 สัปดาห์พร้อมกันซึ่งเวลานี้ทางสถานทูตได้เช่าพื้นที่โรงแรมให้คนไทยเหล่านี้ได้พักอาศัยอยู่ครับนะฮะ คนไทยที่เข้าประเทศกัมพูชาโดยช่องทางธรรมชาติเรียกว่าเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายจึงต้องถูกผลักดันให้กลับครับแล้วก็ 55 คนไทยที่ถูกหลอกไปทำงานจริงๆถามว่าถูกหลอกไปจริงๆหรือไม่ครับได้มีการสอบปากคำเพิ่มเติมอย่างไรพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กล่าวว่าทุกคนตอบคำถามคล้ายคลึงกันว่าตั้งใจจะเข้ามาทำงานอย่างหนึ่งแต่เมื่อเข้ามาแล้วก็พบว่ากลายเป็นงานอีกอย่างจากนั้นก็ถูกบังคับถูกขังไม่ให้กลับบ้านคำตอบเป็นแนวเดียวกันหมดเลยทางนี้ตำรวจจะต้องทำการสอบปากคำทุกคนอีกครั้งเมื่อเดินทางกลับมาถึงเมืองไทยเพื่อที่จะดำเนินการรวบรวมหลักฐานและก็หาตัวผู้เกี่ยวข้องมาดำเนินคดีในประเทศให้ได้ เมื่อถามว่าถึงแม้ว่าจะถูกหลอกมาทำงานถูกข่มขู่แต่ความผิดในกรณีที่เป็นคอลเซ็นเตอร์หลอกลวงคนไทยด้วยกันสำเร็จแล้วจะมีการดำเนินคดีกับบุคคลที่เกี่ยวข้องอย่างไรทางด้านผอ.ศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางด้านเทคโนโลยีก็ระบุว่านะครับการอ้างว่าถูกบังคับข่มขู่เราก็คงต้องมีการสอบอย่างละเอียดอีกครั้งว่าเจตนาจริงหรือไม่และคงต้องดูเป็นลักษณะเคสต่อเคสตามข้อเท็จจริงนะครับ ถ้าถูกบังคับจริงๆกฎหมายก็ต้องดูตามเจตนาพยานหลักฐานและก็พฤติการอื่นๆด้วยเช่นกันอย่างเช่นหากพบเส้นทางการเงินหรือว่าประวัติเข้าออกประเทศที่น่าสงสัยก็ต้องมีการตรวจสอบคดี เพราะว่าตอนช่วงแรกที่เราออกหมายจับก่อนหน้านี้คนที่โทรมาหลอกคนไทยได้เปอร์เซ็นต์ส่วนแบ่งด้วยเราเองก็ทำหน้าที่ช่วยเหลือเขาก่อนถ้าพิสูจน์แล้วว่าถูกบังคับจริงๆก็อาจจะกันตัวเป็นพยานนี่คือคำบอกเล่าของผอ.ศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางด้านเทคโนโลยีกล่าวทิ้งท้ายครับเสียดายครับตอนนี้เวลาของเราหมดแล้วครับก็คงจะต้องร่ำลาเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรายการพรุ่งวันจันทร์นะฮะ 6:10 น.ผมกลับมาวันนี้วันศุกร์แห่งชาติขอให้ทุกคนมีความสุขนะฮะทั้งวันทั้งคืนครับสวัสดีครับ